สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
มา
วิดีโอนี้เป็นวิดีโอตัวแรกนะคะ
ตัวแรกของช่องเรา
วันจันทร์เป็นวิดีโอตัวแรกของคนวันจันทร์นะคะ โอเค
วันจันทร์วันจันทร์
ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงชะตานะคะ ภายใน 7 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 กันยาจนถึงวันที่
17 กันยายน
17 กันยายน 2566 นะคะ เราจะมาดูกันว่า ภายใน 7 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ
เราใช้ไพ่ใบชานะ
ใช่ อันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาจากไพ่ใบชานะคะ ซึ่งเอาจริงมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะ
มาก
ใช่ เดี๋ยวให้ประหลัดให้คุณมณีช่วยเปิด
อ่ะมา อ่ะ หนึ่ง
ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าไพ่ใบไหนที่ออกมาแล้ว
เปิดได้เลยไหม
เดี๋ยวค่อยเปิดดีกว่า ถ้าไพ่ใบไหนที่ออกมาเป็น energy ไม่ดี คุณก็ข้ามไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่รับ energy นั้นเนาะ โอเค ไพ่ในนี้นะคะ บางทีอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือบางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่าอันเนี้ยมันเป็นดวงแบบ general นะคะ เพราะว่ามีคนที่เกิดวันจันทร์เยอะมากที่เข้ามาดู เพราะฉะนั้นบางอันก็อาจจะตรงกับคุณ
ถูกอ่ะครบแล้ว 7 ครบแล้วค่ะ
บางอันก็อาจจะไม่ตรงเนาะ โอเค งั้นเรามาเปิดไพ่ใบแรกกันเลยค่ะ
ใบแรกนะคะ อะไรเอ่ย
Chair empty
Charity
โชว์เลย Chair empty ไพ่ใบนี้นะคะ ความหมายคือ someone is leaving your life นั่นหมายความว่าภายใน 7 วันนี้เนี่ย อาจจะมีคนที่เดินออกไปจากชีวิตคุณ อันนี้ไพ่ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นใคร อาจจะเป็นเพื่อน คนรัก หรือคนในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พรหมยานถามเนาะ ไพ่ใบที่ 2 Bell
ใบที่ 2 Bell เหมือนกันวะ
อ่ะ ไม่เป็นไร
ค่อยว่ากันอ่ะ
งั้นไม่ต้องโชว์ก็ได้
นั่นน่ะสิ
Bell announcement
announcement
จะมีการ announce อะไรบางอย่าง announcement จะพูดภาษาไทยว่าไงดี
บอกกล่าวเหรอ ไม่ได้สิ
เหมือนการประกาศอะการประกาศ
ประกาศ ประกาศ
ประกาศข่าวประกาศอะไรสักอย่างใช่
ประกาศแจ้งข่าวประกาศข่าว แจ้งเหตุ
finger warning you of a problem either now or in the near future โอเค ไพ่ใบนี้นะคะ คือเป็นคำเตือนนะคะจะออกมาเตือนคุณเกี่ยวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ หรือจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้
อุ๊ย
ไพ่ใบต่อไปนะคะ Ram a stubborn aggressive person ภายใน 7 วันนี้นะคะ
อะไรวะ
คุณอาจจะได้พบเจอ หรือมีใครก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวหรือคนรักนะคะไพ่ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นใครนะ แต่คนนี้จะมีความดื้อแล้วก็เกรี้ยวกราดอะ
อืม
aggressive เนาะ เนี่ยเกรี้ยวกราด เดี๋ยวเรามาค่อยถามกันได้นะว่าเป็นใครอ่ะ
อืมอืม
ไพ่ใบต่อไปอู้ ring
Ring
โอเค A marriage will take place either romantic or business. โอเค ไพ่นี้นะคะ คือไพ่แหวนนะคะ ก็คือ อาจจะมีงานเกิดอ่ะภายใน 7 วันนี้
อืม
จะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ หรือจะเกี่ยวกับอะไรอาจจะเป็นเรื่องที่โรแมนติก หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ
ธุรกิจ
ธุรกิจก็ได้ ซึ่งอันเนี้ย a marriage will take place เนี่ย คุณอาจจะได้แต่งงาน หรือคุณจะได้ไปงานแต่งงานก็ได้
อืม
หรือนี่เห็นไหม announcement
เออนี่ไง
คุณอาจจะประกาศก็ได้ว่าคุณจะแต่งงานหรือคุณจะได้รู้ก็ได้ว่า
คุณอาจจะ เออ
หรือจะมีเพื่อนคนไหนแต่งงาน แล้วคุณจะไปงานแต่งก็ได้
อืม อืมอืมเออจริงอะต่อไป
ใช่ไหม เออ
อันนี้อะไร
Beetle
Beetle
ใช่ ไพ่ใบนี้ดี
Beetle เออ good
ไพ่ใบเนี้ยเหมือนไพ่ Wheel of Fortune ของพวกไพ่ทาโร่
อืมการเปลี่ยนแปลงเหรอ
ใช่ก็คือ Good Fortune ก็คือโชคดีนั่นเอง
อ
ความโชคดี
ืมความโชคดี
ใช่ ก็คือดวงชะตาที่ดีของคุณนะคะ เหมือน Wheel of Fortune ก็คือมันคือโชคที่ดีอ่ะ ไพ่ต่อไป flowers ไพ่นี้ดีอีกแล้วอ่ะ
อืม happiness เลยนะ
ความสุขอ่ะอย่างน้อยใน 7 วันนะคะ ดูแล้วเนี่ย คุณจะมีความสุข ไม่รู้นะว่าเป็นความ
เหมือนมีทั้งทุกข์ทั้งสุขปะวะ
ใช่
หรือว่า
คือจริงๆจริงๆเหตุการณ์ใช่ใช่เอาจริงเหตุการณ์ของไพ่ทั้ง
คนที่ออกไปก็ทำให้ความสุขได้ อืม
7 ใบเนี้ย อาจจะไม่connect กันก็ได้ เพราะว่า
อืม
ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
อาจจะมีหลายสิ่งเกิดขึ้น
อาจจะมีเหตุการณ์แบบ random ที่เกิดขึ้น อาจจะมีทั้งแบบเจอกับคนที่เป็นแบบเนี้ย เนี่ยแบบดื้อๆหัวแรงๆใช่ขี้หงุดหงิด aggressive อะไรเงี้ย
อืม แบบดื้อๆหัวแรงหงุดหงิดมาใส่เราอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เห็นไหมคุณก็มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นซึ่งอาจจะทำให้คุณมีความสุขแถมคุณยังเป็นคนโชคดี
ใช่ เออ
ใช่ไหม
โชคดีเรื่องอะไรไม่บอกใช่ไหม
ใช่ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม
อ่ะ แต่ทีนี้
แต่อันนี้ล่ะ
ก็อันเนี้ยดูแล้วเนี่ย warning you of a problem either now or in the near future ไพ่ใบนี้นะ ถ้าจะให้อ่านอ่ะ มันจะเหมือน connect ได้ว่า คนคนนี้อ่ะถ้าพยายามจะอ่านให้ connect กันนะ คนที่มี character ที่ดื้อ แล้วก็ aggressive เนี่ย อาจจะเป็นคนที่นำปัญหามาให้คุณได้ ทั้งตอนนี้หรือไม่ก็ในอนาคตอันใกล้
อืมอืมหรือในอนาคต
เนี่ย คนนี้
อืม
ซึ่ง ต้องมาดูอีกว่าว่ามันจะ connect กับอันนี้ได้ไหม ซึ่ง someone is leaving your life คนคนนี้เนี่ยพอเขามาสร้างปัญหาให้คุณอะ คุณแบบ
คุณก็อาจจะเดินออกไปจากชีวิตเขาก็ได้
ใช่หรือไม่งั้นใช่ก็ใครไม่ใครก็ใครก็คือไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะคือ
ได้ไหม เออ อืม
คุณสองคนคือใช่ออกจากกัน
ต้องเดินออกจากกัน
จะมองว่าแบบนั้นก็ได้
อืมอืมอืม
ใช่ส่วน อีก
สนุก
energy หนึ่งเนี่ยดูแล้วใน7วันนี้ มันน่าจะมีการประกาศเรื่องข่าวดีออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของการแต่งงานเรื่องความรักหรืออาจจะเป็นเรื่อง
อืม
business ที่ดีๆก็ได้
อืม
แล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะดูแล้วมันมีความโชคดีเกิดขึ้นแล้วมันนำมาซึ่งความสุข
อืม
แต่เดี๋ยวเราให้ป้ารัฐเปิดไพ่พรหมยานเจาะให้เนาะ
อ่ะมาคุณมณีเดี๋ยวคุณมณีเปิดให้นะคะ
เราถามอย่างนี้ดีกว่าว่าคนคนนี้ คือใครเพราะคนคนนี้
ไม่เราต้องถามก่อนไหมว่าใครจะออกไปจากชีวิต
อ่ะได้อ่ะเดี๋ยวขอเอาไพ่คนนี้ขยับ ป้ารัฐจะได้มีที่นะป้ารัฐอีกแล้วคุณมณีทำไมป้ารัฐอยู่เรื่อยเลย
เออป้ารัฐอีกแล้ว ป้ารัฐอยู่เรื่อยเลย ไม่ได้นะเราไม่อยากเป็นป้า
ป้าอะไรจะสวยขนาดนี้อะ
อืมมากอ่ะ
<laughs> ป้าอะไรจะสวยขนาดนี้
อ่ะมา เรามาดูกันนะคะใน7วันนี้คนวันจันทร์นะคะอะไรที่ใคร ที่จะออกไปจากชีวิตคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้
ใช่ ใช่
ใคร โอ้โห
โอ้โหเจ้ากรรมนายเวรเลยนะเนี่ย
เจ้ากรรมนายเวรค่ะ
ที่อยู่มาแล้วด้วยสักพักหนึ่งหรือเปล่า
อุ๊ยตายแล้ว
โอ้
คนที่จะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ
โอ้ว้าว เป็นได้ทั้งเพื่อนและคนรักเลย
คือคนที่สนิท
ได้ไหม
ไม่คนรักก็เพื่อนสนิท
ใช่
คนที่สนิทกับคุณอ่ะกัลยาณมิตรที่ดีรอบตัวคุณอ่ะ
กัลยาณมิตรที่ ใช่
เพราะว่า
แล้วเป็นเพื่อนที่คบกันมานานแล้วด้วยหรือเป็น่ถ้าเป็นแฟนก็เป็นแฟนที่คบกันมานานแล้วด้วยเนาะ
ใช อืมใช่คือแบบมันถึงวาระแล้วอะ
ใช่
มันถึงมันจะหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วอะมันก็เลยต้อง
อาจจะหมดเวรหมดกรรมได้ไหม
จากกัน แต่ดูแล้วก็ มันจะจากกันด้วยดีได้ไหมวะไม่พูดละกัน
ใช
เพราะว่าคือ
่
อยู่กันมาสักพักแล้วอะคนคนนี้
เหมือน
คือคนคนนี้ถ้าคบก็คบนานแล้วหรือเพื่อนที่คบนานแล้วเนี่ยมันถึงวาระมันหมดเวรหมดกรรมกันแล้วอะ
warning ใช่อาจจะแบบ
ก็เลยต้องต่างคนต่างออกไปใช้ชีวิตของแต่ละคนอาทิตย์เนี้ยคุณจะต้อง หรือเหตุการณ์นี้มันอาจจะเกิดขึ้นสักพักหนึ่งแล้วก็ได้
ใช่
ว่า คอยแต่ทะเลาะกันคอยแต่มีปัญหากันคอยแต่มีเรื่องทำให้ทุกข์ใจถึงเวลาที่จะต้องเดินออกจากความทุกข์นั้นแล้ว ประมาณนี้นะคะไม่คู่รักคุณก็เพื่อนสนิท
เพื่อนเนาะใช่
ใช่ เพื่อนแท้ว่างั้นเลย
งั้นถามต่อได้ไหมอ่ะเราขอถามแทนคนวันจันทร์นะคุณมณี ปัญหาเนี่ยที่ไพ่เตือนถึงปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้หรือเกิดขึ้นใน
อนาคต
อนาคตวันข้างหน้าเนี่ยอ่ะอันนี้มันในช่วงระยะเวลา7วันเนาะ
อืม
ถามหน่อยได้ไหมว่าปัญหานี้คือปัญหาอะไรคะขอถามแทนคนวันจันทร์ค่ะ
เปิดเลยนะถามแล้ว ปัญหาอะไรคะ ปัญหาเกี่ยวกับ โอ้ย
ปัญหาลำเอียงได้ไหม
ปัญหา
ปัญหาอะไร
ปัญหา การ ไม่เท่าเทียมกัน
อืม
ไม่มีความเป็นธรรมให้กัน มีความกดดันให้กัน แต่ดูแล้วเนี่ย เกี่ยวกับ ครอบครัว ความรักของครอบครัวหรือลูก และธุรกิจ
อืม
มีสองอย่างที่เกิดขึ้น
ถ้าอย่างนี้เราจะอ่านบวกกับไพ่ใบแรกได้ไหมว่าจริงๆแล้วคนที่จะเดินออกไปเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนหรือคนรักที่อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน
ใช่ มันถึงเวลาแล้วอะที่คุณต้องได้ความเป็นธรรมอะอะไรที่ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์ไม่อะไรมันจะต้องออกไปแล้วอะ
อืม โอเค
มันจบแล้วอะ
โอเคงั้นขอถามคำถามต่อไปแทนคนวันจันทร์นะคะ
อืม
คุณมณี
เออ
ขอถามแทนคนวันจันทร์นะคะว่า ใครกันนะคะที่จะทำตัวดื้อๆ aggressive คือรุนแรงอยู่นะ
นะ พวกแบบ หัวรุนแรงใช้กำลังหรือพูดจาแบบ
ใช่ เพราะพวก aggressive คือพวกแรงอ่ะใช่พวกแรงอ่ะ aggressive คนดื้อคนแรงคนเนี้ยคือใครคะขอถามแทนคนวันจันทร์ค่ะ
ทำร้ายจิตใจ อืม อืม คนที่อารมณ์รุนแรงคนนี้คือใคร
ใช่ดื้อเนี่ยหัวดื้อหัวรั้นเนี่ยอะ
คนวันจันทร์นะโอ้โห ใครล่ะนี่
อืม
มีเรื่องปิดบังด้วยอ่ะ
ลูกเหรอ เมื่อกี้มีไพ่แม่ขึ้น
แม่ลูกเหรอ คนที่หัวรั้นมีความกดดันให้กัน มี
อ่านยังไง
นั่นน่ะสิ มันมีทั้ง ผู้ใหญ่
จะมองว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้
ผู้หญิงผู้ชายและเด็กเลยนะ
อืม
ทุกคนเลยอ่ะ
ทำตัวเป็นเด็กไหมคนเนี้ยดูแล้วน่าจะใช่อะทำตัวเป็นเด็กเนี่ยดื้อ
เออใช่
ถ้าไม่ใช่เด็ก
ถ้าไม่ใช่เด็กก็เป็น
ใช่ถ้าในชีวิตคุณไม่มีเด็กคนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาดื้อเขารั้นเขาหัวรุนแรงหรืออะไรเงี้ย
แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่เด็กนะ
ไม่เด็กก็คนที่ทำตัวเป็นเด็ก
ใช่ไม่เด็กก็ทำตัวเป็นเด็กแล้วแบบ
อืม ใช่
ดูดุมากเลยอ่ะ
คนนี้มันจะเกี่ยวได้ไหมว่าคนที่ให้ความสุขสบายกับเขาหรือคนที่เขาเลี้ยงดูมาอย่างดี
คนที่อยู่กินด้วยกัน
ได้ไหม
ได้คนที่ถ้าไม่ใช่ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคู่แล้วเนี่ยดูดิเพราะว่าอยู่กินกันอะ
อืม
คือแบบอยู่กินด้วยกันเลยอะ
ใช่ทำตัวเป็นเด็กเนาะ
คนที่อยู่กับคุณคนที่กินนอนด้วยกัน
อืม
นิสัยออกเด็กๆรั้นๆดื้อๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเนี่ยมีความลับด้วยอ่ะ เขามีความรักความคนนั้นน่ะเขามีความลับที่พูดกับเราไม่หมดด้วย
อืม งั้นถามต่อแทนคุณวันจันทร์ได้ไหมคะคุณมณี
เดี๋ยวก่อนนะ
ถามได้ไหมว่า ความลับเนี้ย เป็นความลับอะไร
คืออะไร ความลับ มันมีความลับอีกต่างหากทำไมถึงนิสัยทำไมถึงพัก
โดนทุกคนไงตอนเนี้ย
อ่ะ
ดาวย้าย
คนที่ ดื้อรั้นคนนี้เขามีความลับอะไร
ใช่
ดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชาย
อืม อืม เรามาคุณมณี
<laughs> กูเครียดเลย
<laughs>
เขามีความลับ
เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เนาะ
เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์
กับคนหลายคนไหม
กับคนหลายคน
ใช่
ที่
มากกว่าหนึ่ง
มากกว่าหนึ่งเป็นความลับที่มีความสัมพันธ์แบบ
อืม ไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูกต้องแต่ไม่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งคนเขาเลยรู้สึกว่าเขาต้อง
ใช่ อืม
เหยียบมันไว้ <laughs> คือแบบ
เนี่ยคนดื้อคนเนี้ยหันหลังให้เลยนะไม่แคร์คุณเลยค่ะ
ถูกไม่สนใจเลยแล้วก็เบื้องหลังคือมีความสัมพันธ์ที่ผิด
ใช่ อืม
มากกว่าหนึ่งคนอะไอความสัมพันธ์นั้นอะเราไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะ
อืม
มากกว่าหนึ่งอะ
announcement ดีกว่าเป็น announcement มันจะมี
announcement
เรื่องอะไรใช่ announce คุณจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรขอแทะขอแถม ขอแถ
<laughs>
ขอถามแทนคนวันจันทร์นะคะว่า
วันจันทร์ เหตุ announcement
เหตุการณ์ ข่าวที่คุณจะได้รับ
คืออะไร
ภายใน7 วันนี้คือข่าวเรื่องอะไรคะ
ข่าวเรื่องอะไรคะ
<laughs> โอเค
ดิฉันว่า
โห โอ้โอเค อันนี้เราให้คุณมณีอ่านเลยอะ
อ่ะข่าวที่จะได้รับเนี่ย เป็นข่าว <laughs> เป็นข่าวความสัมพันธ์
อืม
คุณจะได้รับข่าวสารความสัมพันธ์ที่ผิด ลุ่มหลงมัวเมา
อืม
คือแบบลุ่มหลงมัวเมาดูแล้วเนี่ย
อืม
จะได้ไปงานเลี้ยงแล้วได้ข่าวนี้เห็นสิ่งนี้ในงานเลี้ยง
ขอถามเลยแล้วกันว่าความสุขที่จะเกิดขึ้นภายใน7วันนี้จะเป็นความสุขที่มาจากอะไรคะ ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงได้ไหมนี่ไงคนคนนั้นแหละออกไปแล้วมีความสุขเลยไหม
ออกไปแล้วถามว่าออกไปแล้วมีความสุขไหม
หรือเขามีความสุขที่หันหลังให้คนนั้น
ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคุณเบื่อมากแล้ว
เอาง่ายๆความสุขนี้เกิดจาก
ความสุขนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายและวิตกกังวลมันมาเรื่อยในระยะเวลาหนึ่ง
อืม
ชีวิตคุณจะเปลี่ยนขึ้นสูงแล้วความสุขจะมาเยือนเพราะคุณเข้าใจถึงสถานการณ์แล้ว
อืม
คุณทำใจได้แล้ว
อืม
คุณปล่อยแล้วอะไม่สนใจแล้วเปลี่ยนได้แล้ว
อืม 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 ถ้าอย่างนั้นขอสรุปนะคะ ดวงชะตานะคะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จากวันที่ 11 กันยาจนถึงวันที่ 17 กันยายน 2566 นะคะ ขอสรุปว่าภายใน 7 วันนี้นะคะ คุณนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ไม่ใช่ทุกคนวันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นใครบางคนเท่านั้นนะ
อืม
เขาอาจจะดึงแค่สถานการณ์เด่นๆขึ้นมา คือคุณอาจจะจับได้นะว่าแฟนของคุณคนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนแบบคบซ้อนหรือว่ามีความสัมพันธ์มีปัญหาเรื่องมือที่3แล้วคุณก็จับได้นะคะ
อืม
ซึ่ง ไอ้แฟนของคุณคนนี้เขาอาจจะทำให้คุณระแคะระคายมาแล้วสักพักหนึ่ง คุณอาจจะไปรู้ได้ คุณอาจจะไปรู้เรื่องนี้
อืม
จากแบบงานเลี้ยง
ใช่
หรือการบอกกล่าวจากคนคนอื่นก็ได้นะไพ่บอกต่อใช่ไหมหรือจะมีคนมาบอกคุณก็ได้นะว่าผู้ชายคนนี้หรือแฟนของคุณเนี่ย
งานสังสรรค์ ใช่ถูกใช่บอกต่อ คบซ้อน
เขาคบซ้อนใช่แต่ความสัมพันธ์เนี้ยดูแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่
อืม
toxic อยู่เนาะเพราะว่าตอนที่คุณคบกับเขาเนี่ย
ใช่ กดดันเครียด
ใช่มีแต่ความกดดันมีแต่ความเครียด
แล้วไม่ได้ความยุติธรรม
ใช่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่แฟร์
อือฮึ
แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยดูแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ย มันน่าจะจบอะ
ใช่อืม
ดูแล้วมันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเดินออกไป
อืม
ไม่คุณก็เดินออกไปเขาก็เดินออกไป
ใช่
แต่จะบอกว่าการที่เหตุการณ์เนี้ยมันจบลงอะความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลงอะเพราะจริงๆแล้วอะชีวิตของคุณอะ
มันจะต้องมีความสุขมากกว่านี้
มันคือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วมันคือ
ใช่
good fortune จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเรื่องที่ดี
ใช่
คือไพ่จะบอกว่ามันคือเรื่องที่ดีที่คนคนนี้เดินออกไปจากคุณเพราะว่าความกดดันต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นน่ะกับความสัมพันธ์ที่ toxic เนี้ย มันจะนำมาซึ่งความสุขสุดท้ายแล้วคุณจะได้พบกับความสุขค่ะ
ใช่
ปัญหามันออกไปแล้ว
อืม ถูกความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะอย่าไปเศร้ากับมั่น
ใช่ ใช ถูก good for ยังไงก็ good fortune อะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ของคนวันจันทร์นะให้ดูเลยว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดีเสมอจ้า
แต่ ใช่ อืม ใช่
good fortune จ้าโอเค
ถูก โอเคขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ